พระคุณนอ เอาแม่นหยังละบัดนี้ เฮ้
ผมอ่ะอืมตะละลองตองแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมน่ะอืมวันนี้ น้ำแสงผมน่ะอืมวันแหจุกลางแดดวันจังไหนกระบอกแตกผมน่ะอืมแต่โขคนแสนบัดชุดไทยมาละค่อยบอกแข็ง
ว้าย แม่นว่าอีหยังเดี๋ยวนี้แม่
กูไม่ได้ทองไว้
อันนั้นอันสิเล่นก็บ่บอกกันได้อเดี๋ยวทั้งเครื่องกันแม่
โอ้ย จับจูดกัน เอาอันไม่ไหมแหมอันที่เขาเล่นไม่ไหมนี่แหม ฉันว่ามีนามว่าฮิโรกิอีสันแบกหีมาจากเมืองเจแปน
ว้าย บ่แม่นแล้ว
หวังว่าจะได้ผัวคอยซ้ำแค้นตามหาทั่วไทยแลนด์กับพ่อพ่อคน เอาละ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
จันจอยเจ้าพาเราเห็นอย่างมือนี่
ผู้ใดล่ะเป็นผู้กดบอกนั่น ไปน้ำนาคอมเลยไป
<laughs>
เอ้ย
นาคอมเราไปดีแล้ว
ยาสัตว์นั่นแหละ
ยายยาย ยาย
ล่ามกหลายมัน
ผัวเจ้ามาหาพุ่นนะ
ไปไหนเท่า เงินบ่มีบ่ไม่บายหีได้เท่า
<laughs> เห็นเราบ่ายเนี่ยเพราะเรามีแห้ง
ว่าจังไหน
พุ่นน่ะอุ้ยแต่ไหนจังหวะเราบ่มีเงิน
เออ ยาสูบเฮียนั่นน่ะเออ
เออ ก้มลงก็ครับเงยขึ้นมานี่เห็นเราปะเนี่ย
เป็นจังไหนก็ว่า หืม เจ้าจะกินเหล้าหลายเจ้าค่อยบ่แข็งนั่นน่ะ หืม
โอ้พี่น้องพี่น้องศรีสะเกษคือพ่อใจหลายแต่เฮ้ย
งานบอก บ่ต้องมาปิดปากไว้กินเหล้าขาวที่หึงเลย
บ่แม่นบ่แม่นออกน้ำเจ้าของติเดี๋ยวนี้
<laughs> เพิ่นว่ากินเหล้าขาวแล้วมันค่อยบ่แข็ง
กินหยังมันจะแข็งคัน
กินเบียร์ กินเบียร์บ่มันบ่แข็งได้ค่อยตายไปเลย
โอ
โอ้ย้นี่ละผัวนี่
ย ได้ก็ได้ผู้เดียวอีหลีเนาะ
อ้าวผัวไปผัวมันอยากได้ก็ไปเป็นผัวเราไปเป็นเมียเราที่ล่ะ
บ่ละเจ้าก็เว้าบาปเพิ่นเนาะยายแม่นมาหยังเดี๋ยวนี้ยายมื้อนี้แม่นมาหยัง
แม่ แม่มาหาลูก
ลูกลูกใดล่ะฮือ
เอาลูกแม่นปะ
ลูกแม่นพระเอกแม่นจักรพันธ์ผมนี่บ่ครับ
ได้ยินข่าวว่าหมอลำระเบียบเพิ่นมาเล่นอยู่บ้านเนาะ
บ่แม่นระเบียบ
ฮะ
เพิ่นออกจากระเบียบแล้ว
เอา
เจ้าเจ้าไปอยู่ไสมานี่
อันพระเอกแม่นบ่แม่นพระเอกระเบียบปะ
บอบกับพระเอกระเบียบนั่นล่ะแต่เพิ่นเป็นพระเอกระเบียบเก่า
โอ้เพิ่นพระเอกระเบียบเก่า
เพิ่นลงจากระเบียบแล้วเพิ่นมาตั้งวงเอง
โอ้ ป้าดเงินบ่อึดเถอะหัวหน้ามันก็บ่ตั้งเงิน้
เว ยสิบุอึดเองเนี่ยเนาะแล้วเอาหน้าไปเขาท่อกสอไหมเนาะ
โอ้กระจังไหนกระจังก็ได้มาหาแล้วจังไหนก็ในน้ำบ่แม่นคือเก่า
เออจังไหนกับปากแน่หมอลำขวัญใจเป็นแฟน
เออ
เออแม่นจักรพันธ์
ดูแลคือเก่าล่ะแม่นไปอยู่ใส่แม่น้ำไปหมองหัน
เออปาดแม่น้ำไปมองหัน
เออ
จังไหนก็อย่าลืมอันนี้เด้อแม่ก่อนสิเมียบ้านน่ะอย่าลืม
เออ จะลืมหยัง
ปลาล่าแม่นจักรพันธ์
เอา บักลาขายหอดปลาลาด
ขายเหรอเนาะ
เอาแม่เอาปลาแดกมาฝากกูดิ
ปลาแดกรถยังเลยบ้านเนี่ย
ปลาแดกแม่จันพ่อลาน
วาย เออกับอันเดียวกันนั่นละ
เอาอันเดียวกัน
เออ
อันเพิ่นไล่สวดอยู่บ่กล้าเว้าคัก
คันมือว่าไรสดล่ะ
ก็ว่าอย่างอื่นไป อยากเห็นนั่นพระเอกแม่น
อยากเห็นพระเอกแม่น
เออมึงเจ้า
รอสักครู่เดี๋ยวผมไปตามให้เดี๋ยวผมไปตามให้
เจ้าเป็นไผ เออเอิ้นมาเดี๋ยวได้ลูกหลาน
รออยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อ ขอนำภาพพี่น้องมาพบกับพระเอกหมอลำขวัญใจเป็นแฟนแมนจักรพันธ์
ละหัวใจลอย ล้อก็เอียง จนที่สายตาเอียงสาวเอียงเจ้าบ่เจ้า กะบ้านเฮานอเตเดียง กะบ้านเฮานอเตเดียงตายจังเสื่องเห็นเมืองอา
เสียงสะอ่อนเสียงพระเอก มวนเด้อ จะเฝ้าเข่าเด้อผู้ใดก็ได้
โอ้ยนี่นะไปใจยังฟังเสียงพ่อบนพ่อไปปีกลมตนเริ่มต้นป่าบ้าครับแต่ละเสียงป่าลงก้อนตั้งแต่ตื้อสันก้อนออกปีนอนปั่นไล่บ้านละเสียงครับกำมาพนังกับบ้านไปล้านเหลาเหลือเลื่อนห้องเพื่อนเพื่อนคนเก่าของห้องแต่ละซุ้มตัวกาไปหวังอ่ะเสาเอียงเธอเคยจังตาตาลมลี่จีเคยมีน้องเอียงมาเล็กไปคุยคนสวยเจ้าไปใส่ละที่มองหาตายตาเลยลอย หลับเธอเดียงจ้านี่หนองลาเพื่อนเพื่อนขอก่อนตัวนวงตวงในเรา ได้แต่คอยน้องแยกกันก่อนวันที่มันคงตัดมั่งแน่ก็แก่ไม่ต้องของเจ้าสองต้นโลกผู้ต้นก็เป็นปังเป็นปลาเดี๋ยวเดี๋ยวคนทำนาแต่สองแต่เจ้าทำเคยว่าถึงเตือนว่าเขาอยากให้เจ้าได้รู้คนรู้รู้ทำเจ้าเป็นความกระลำบางแกงจวนพี่ชายนอนไก่ตุ้มเป็นกวกน้ำนองเมื่อมองเป็นปลาบนบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เมื่อบน กะเลียง เส้นแดงก้าวหลังเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เขาประกาศพระเอกแม่นเพิ่นคือว่าพระเอกแม่นใช่
อ่าพี่น้องครับ
อันนี้บ่แม่น
อ่าอ่าคนละคนคนละคนคนละคนครับ อันนี้แม่นด้วยครับแต่ว่าคนละแม่น
แม่นมณีวัน
บ่แม่นครับ
แม่นหยัง
แม่นมมีวันนี่แหละครับ อ่าคนละคนคนละคนพี่น้องเนาะ
บ่แม่นแม่นจักรพันธ์
บ่แม่นครับบ่แม่นครับ เพิ่นท่านได้ออกมาตลอดเวลาของเพิ่นเลย
เอา
ครับ
เพิ่นถามหาพระเอกแม่นเจ้าออกว่าหยัง
อ่าไปแม่นเพราะว่าเพิ่นเข้าห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำคนเข้าหลายโพดเพิ่นถ่าห้องน้ำ เลยปล่อยของออกมาก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้
เออพอหน้าพอตาพี่น้องชาวอุทุมพรสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแม่เอาวังประโอนนำเด้อ สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทย
เดี๋ยว
เหลือลงไปมีแต่ผู้ปีหน้าปีตาจักไปเป็นไพ่
เจ้าเป็นไผ่
จักข่อยก็จักเป็นไพ่ จักมาจากไหนไปจากไหนมาจากไหนจะมาพออยู่นี่
โอ้ย หลงทางมาบ่
ลงมางานไกลไกลมากกัน
ตายห่า
เออสงกรานต์ไทยเฮาก็อยากม่วนอะไร
แต่ว่าให้อภัยอยู่เสียงมวนอยู่
เป็นอย่างไร
เสียงดีอยู่
เสียงดีป่ะ
เออ
เสียงดีอยู่แล้ว ถ้าอ่อนซ่อนพี่น้องเอามาพี่น้องช่างศรีสะเกษอุทุมพรเฮา
เออ
พ่อหน้าพ่อตาพี่น้องดู
เอามาดูเราจิตว่าพ่อดู
มาเลยเป็นสงกรานต์นี่คือ
หมอลำคันนี้หองกะมาเด้อ
หัวกะมาป่ะ
เออ
เออกะมากะสร้างแล้ว คอยกับหัวกะมาก็หัว เฮ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องพอพี่น้องแล้วก็ได้
เออ
ปีใหม่เลยปีใหม่เลยได้ จะมาหาพระเอกแม่น
มาหาพระเอกแม่น
ถ่าจะเข้า
เออ
โอ้ยออกมาจากเสียงมาคิวจะเนาะคิวจะเนาะ
คิวหยังคิวสุดจากของคิวสุด
อ่ะปีใหม่ละก็คิวเราเนาะ เฉลียงจากเบรกว่าคือใส่แว่นตามากค่ะเสียเนาะวันนี้เพื่อนเนาะ
ฮะ
ใส่แว่นตาใจสุดทหารวันนี้
ไปหากันทุกคนคือกัน
โอ้ เบิ้งกูด้วยเฉิน ครับผม เต้ยโศก สุดยอดพนะวะ
คอยล่องไปว่าหันคอยได้เงินเด้เจ้าล่องไปเจ้าคือบ่ได้
แต่มันเงินแตกสวดสวดนู่นนี่ได้บ้าง
คิ้วยังก่อนว่าคิ้วยังก่อน
คิ้วเราดิคิ้วเราดิคือได้จักเบรกเนาะ เมื่อละว่าแนวแก่ทั้งละพี่
แนวแก่พูดแล้วแปลน้ำแม่พันธุ์พูดแล้ว
ฮะโอ้ยพี่น้องควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
นั่นข้างหลังกล่อง โอ้ย
อยู่ดีไม่แห้งนะแม่เอ้ย
อย่าให้เถ่าเอ้ยอย่าให้เจ้าอย่าให้เจ้า
อย่าเก็บอย่าไข่อย่าป่วยเด้ออย่าสู่ไปเด้อเฮาเด้อ เกิดเป็นคนแล้วล่ะสู่ไปเฮา มวนอย่างเดียวเอาแต่มันสิตายโควิดนั่นโอ้ ตายแล้วกู บอกเรื่องโควิด เออ ใช้หลายบ้างหนึ่งเงินแตกบึ้มๆขึ้นทางนี่ด้วยใช่ไหมนะ
เจ้าฉิวหยัง
ขิวเงินดิเนี่ย
ว้าย ปันว่าหันคือว่าฉิวเรา
ขิวเหล่าก็ว่าเป็นแต่ไหนกินเหล้าเว้ย มาตั้งกูตุพรบ่มีเหล้ากินยันโควิดวะ
ถามแม่พันแล้วบ่เงินบ่อยากดอก
แม่นบ่
เจ้าสิ
ได้อีเลย โอ้ ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อโอ้ยเนาะ เงินกันโควิดพร้อมห่อพลาสติกมา ฮะ
ไม่หยังนั่น
โอ้ยเขาว่าขิวเลยเล่นไม่รีวะ ขอบคุณครับบอบอบอเคยเหลือครับ ปีใหม่บานเฮาละให้ใส่คักๆซะเถอะ โอ้ลืมจับมือผู้เพิ่นมีเงินที่แรก อ่ะผู้จังสี่ก็มีเงินเผื่อมาเงินจัง เจ้าเศรษฐีเนี่ยข้าพ้นจนบ่ดีใหญ่ เจ้าเชื่อน้ำไผ่อยู่บ่ เจ้าพยานโควิดจักน้อย ขอบคุณให้เจ้าของแก้วไปเสียบุบ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว โอ้ยเถ่าหาเอ้ย เจ้าเป็นบ้าจี
ไปหยัง
หมอลำคนใจเป็นแฟนเพิ่นตั้งมาใหม่ เพิ่นบ่ให้ลูกน้องได้กินเหล้ากินยายุดหนาห้าน
บ่
เออเพิ่นบ่ให้นักแสดงกินเลยบ่เถอะ
เพิ่นสิบ่นอนเพิ่นท่านออกจากของน้ำดอก
บ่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 กินบ่ให้กินบ่ให้กิน
ใครมาตั้งสั้นก็ให้อาจารย์นักดนตรีกินแท่นกันเลยตัว
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ขอบขอบคุณหลายเด้อเด้ออย่าว่าแต่ว่าที่ให้อาจารย์นักดนตรีกินแท่นเนาะ
เออจังสั่นกับใครแน่เว้ย
มาเป็นการหลายเกียรติเป็นการบ่ส่งเสริม อาจารย์นักดนตรีอันมือคีย์บอร์ดพูดได้ก่อนยังซื้อวางได้ก่อน อ่ะผัวไอ้น้องไหมผัวไอ้น้องไหม
โอ้ย
ซื้อวางได้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่มันออกอากาศมันบอกว่าได้ออกอากาศบอกว่าได้
บักเกม จัดเกม จัดเกม
ออกอากาศบอกว่าได้ <laughs> บอกจังไหนมันสิให้นั่นน่ะ
อากินแทนนะเด้อ เออว่าเป็นหยัง
โอ้ย
เคยลองสุราต่างประเทศก็มาหลายยี่ห้อ เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าขอเขากินดีกว่าซื้อเอง
แม่มดำหมด
ว้ายังมี มีอีกกูติ ตา
เอาแก้วไปขึ้นเพิ่น
ให้ไรจากของแก้วใส่นอจะมาดีกันโอ้พระท่านเหมิดมันสินาเกียรติ
โอ้โอ้ โอ้ย
อาตมาที่ตายต่อโควิด เป็นหวัดซื่อๆดอกเป็นหวัดกินยายักกะเศร้าเพิ่นว่าสามมือกะเศร้า กลับไปนี่กูไปนอนหน้าคือเก่าแหละวะ เข้าบ้านบ่ได้อีกแล้วค่อย
สร้างเถอะ
ใช่ละเจ้าของแก้วโอ้ยสมาดีเถอะเนาะ
ไปนอนโรงพยาบาลได้แต่ฝ่าทลายโจรดอก
โอ้ยคนลืมจ้องไว้ถ่าเจ้า ยี่สิบบาท คอยปากแก้วมาขึ้นมันได้ไอ้เด้ออยู่ดีไม่ให้ไอ้เด้อโอ้ยเนาะ บ้านบ้านเฮามีหลายบ่จังจ้ะ บ้านตัวข่อยสามคนพุ่น อายุไปสู่ไปได้ไอ้เด้อยาย
อันนั้นบ้านผู้หญิงนี่มีผู้เดียวแต่ว่าผู้ชายนี่มีหลายอยู่
ว้าย โอ้ขอบคุณเก็บพันน้ำเด้อขอบคุณพี่น้องชาวบ้านโศกน้ำ
ฮะ
ได้ข่าวว่าจังสัน
บ้านโศกใส
โศกนกเต็น
บ้านโศกค้อนสวรรค์
เออเออโคตรบ่ได้วางชี่ละ
คือว่าว่า
กูลืม
โอ้
ดีไรดีไร
สวรรค์เสียง
คิ้วคิ้วเราก็ได้กินเหล้ายังมา
เออ
คิ้วปลาหมึกเด้
เอาละ งานนี้ผลไม่มีปลาหมึกขาย
เออ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เออสายคือแตกคุณไปแตกเออ ที่ไปนั่งสาย
มาพี่ มาเว้ากันก้อนเนี่ย
ไปยัง
โอ้ ฟังน้ำเสียงเลยส่งเขาท่าอยู่ตัวละ
มาหาพระเอกแม่นดีครับ
มาหาพระเอกแม่นตัว
โอ้โอ้ครับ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 
เจ้าเป็นไผนั่นน่ะ
อ่าบ้านไม่แม่งคนละคนกับคนละคน
แต่ว่าเสียงดีเสียงมวนอยู่
ครับ
ร้องเพลงนี่ วางว่าหันร้องลำเพิ่นเนี่ยม่วนไหล
ว่าสิร้องว่าสิล่ำน้ำพงนี่มีหมดครับพี่น้องครับ
ม่วนคัก
แต่ว่าขืนเหล่าแดงครับ
ฮะ
ขืนเหล่าแดง
มักเราหยัง
เหล่าขาวง่าย
เอา อยากได้เราเขาก็ว่าเอาตัว
เราพ่อตายบ่ไอ้เว้า แนวอยากกินเหล้าขาวว่าไอ้เว้าของเงินแน่
เดี๋ยว
แพ้ขึ้นมาแต่แม่แพ้ขึ้นมาแต่แม่ เอามาแก้แม่แต่แม่
โอ้ จะว่าได้ร่ำขอเอา สะอ่อนแนวเสียงคือพวีระพงษ์ คือคักคือเนี่ย
ไอ้ข่อยตัว
ว่า
ข่อยว่าแมนวิรพงษ์
อืม
ข่อยเป็นน้องเพิ่น
โอ้
เชิดวงศิลป์ครับ
โอ้ ตามแนวเสียงที่เจ้าร้องเนี่ยเจ้าร้องแนวเสียงเจ้าร้องได้หลายหลากหลายแนวบ่
มักทำนองไหนมักเพลงไหนอยู่นี่มีหมดครับ
โอ้ของวีระพงษ์วงศิลป์
ได้
ของไหมไทยใจตะวัน
ได้
ของศิริพร
ได้ ผู้หญิงได้ไหม
คนละอย่าง เอาคอยอยากฟังของไหมไทยนี่นะเพิ่นบ่ค่อยได้ออกงานคอยคิดฮอดเสียงเพิ่น
มักไหมไทยมักเพลงได้ครับ
เอ่อน้องมากับคำว่าใช่เนี่ยเจ้าร้องได้บ่
น้องมาคำว่าใช่ป่ะครับ
เออ
คำเป็นเพลงของไหมไทยครับผมแต่งเพลงแข่งกับอาจารย์สลาครับ
โอ้เจ้าอาจารย์หยัง
ผมอาจารย์ผวาครับ
ก็เป็นแต่ภาวะจะดอก
มักเพลงมักเพลงลุกขึ้นมาเลยจะได้ป่ะครับยาย
ฮะ
กูขี้ข้านหันกลับไปบอกครับพี่น้องก็เห็น
อ๋อแม่ปวดแขนปวดแอว
กูกับปวดขึ้นกันครับ
เจ้าปวดแอวบ่
ปวดขานี่แหละครับ
โอ้มักแนวเสียงของไหมไทย
มัก มักเพลงไหนครับ
น้องมากับคำว่าใช่
ถ้าเพลงนี้ครับพี่น้องครับผมมาแต่งไม่เรียบเร่งไม่แล้ว
อ้าว
ผมแต่งเพลงแข่งกับอาจารย์สลากเปลี่ยนชื่อเพลงละพ่อ
เออ เปลี่ยนชื่อเพลงมาจังไหน
ของไอ้ไหมน่ะน้องมากับคำว่าใช่นะ ของข่อยน้องมากับคำว่าไพ่
ตะโส
ดนตรีบัดตังดนตรีบัดตังดนตรีบัดตัง
เอาดนตรีบ่ต้องจังไหนมันกระมวลเรื่องของดนตรีมันมวน
ดนตรีเสียงงามเสียงข่อยเสียได้ย่าย
ด้านดนตรีงำเสียงเจ้า
เพลงนี้เขามีประวัติได้พาผู้สาวไปเป็นจับมือปอกเด้งเสียเงินตนแต่งเพลงนี้ได้พอดี
เอา จังได
อยากฟัง
ว่าเพิ่นกันอยากฟังเพิ่น
อยากฟังไหมบ่
อยากฟัง
บ่ต้องดนตรีดิ
บ่ต้องเอาดนตรี
เอาแต่เนื้อเนื้อเอาเส้นปอกเด้งฟังเพลงนี้
โอ้
ต้องคือต้นไม้แต่ได้ก่อน
บ่เสียใจเลย
เออวันจะวางทีละ
คือว่าว่า
กูลืม อ่ะฟังฟังจะปากจะหันใจ เส้นปักเด้งฟังเพลงนี้
บุ้ยลีลาไหมไทย
เมื่อถูกลูกค้าก็เปลี่ยนไพ่กัน
โอ้ยเศร้านะ โอ้ยเล่นไพ่เล่นซัวปะนี่ เล่นปะนี่มันก็เสียหมดปีหมดชาติแล้ว
ค่าตะลุนเนาะ
เล่นไพ่เขาไว้รุ่นก้อนลูกขาให้ลูกขารุ่นก้อนสุดตัว
ที่
โอ
ถ้าพ่อเสียเงินเนาะ
้ ท่านมีลูกมีเมียไปกอดสมุนี่
บ่มีหรอกครับเศร้าลูกเมียเปิดนายไปยิ่ง
เป็นอย่างจังไปเปิดนายเขา
เขามีผู้สาวเคยเคยหักกันเพียงกันเป็นน้องเอ้ยว่าเสียลูกเป็นลูกเป็นเมียพุ่นละ
เอาว่าอยู่นี่เคยมีผู้สาว
เคยมีผู้สาวกับ ถ้าผู้สาวสมัยปีสองเจ็ดสองแปด
ปาดมาเก่า
ถ้าผู้สาวไปหนังเบื้องหนังอ้อมผ่า
อืม
หนังบุญกฐินก็จะบ่ได้อ้อมผ่า
โอ้สมัยตะกี้เพิ่นเบิ่งหนังอ้อมผ้า
ครับครับผมเบื้องหนัง
เด็กน้อยรุ่นไม่อาจจะบ่ฮู้จัก
ครับกำลังเบื้องหนังอยู่ดีๆผู้สาวไข่เพิ่นปวดตด นั่งแง่กันยุ่งสิละ
อืม
เพิ่นปวดตดเพิ่นจักเจจังได๋สิดิพอดีในหนังเขากำลังสิยิงกัน
เออ
เพิ่นกันแล้วบัดนี้ตดได้พร้อมเสียงปืน พอดีปืนพันหมดลูก ดังไปลักสิยิงสารพงษ์เนาะตายซะแต่มึงปะบ่ถ้าละปูดเฮ้ย
เป็นจังไดบัดนี้
ผู้สาวตดใส่เนาะตดเหม็นคักเหม็นแน่ เหม็นจนแสบตา เหม็นจนแสบดัง
ตดผ้าหัวฉี่มันก็เป็น
ซ้ำ ซ้ำโควิดปะทะ
โควิดเขาเป็นบ่ถือกินตัว
บ่
โอ้หลังจากนั้นก็บ่มีผู้สาวเลย
ตดขาเขา แต่ว่าก็เลิกเลิกคบเลิกติดต่อเลยแต่ปะนั้นเขาก็ติดต่อมาหาอยู่
เลิกกันเด็ดขาด เออ เขาบ่งอบ่หยังเลยบ่สนใจเลย
น้ำงอน้ำงออยู่
เขาน้ำงออยู่ดิ
แมน
เขาน้ำงอเอาเขาโทรศัพท์หา
บ่ได้โทรศัพท์ตะกี้บ่มีโทรศัพท์
เขาเฟซบุ๊กหาบ่สูง
บ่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 
เขาเฮ็ดจังไหนหา
เขียนจดหมายหากัน
เอาเอาไปไปไป
เอาแก้โควิดมานะวะ อาจจะ จะจะสั่นมาครับ โอ้สิลนบ่ล้นครับผมรักษาเท่าชีวิตครับ เอาวันได้ครับขอบคุณครับโอ้ มันเสียใจจักกัน โอ้ยคนอุทุมพรใจดีขนาด อยากไปยังมากกูก็เริ่มปวดขาได้บัด
เป็นจังไหนก็ว่าเป็นมันมาขอสวาไม่ก็น่ะ
อันไหน
อ้าว เขาอัน เฟซบุ๊กหาเขาก็เป็นจังไหนก็บ่ได้เฟซบุ๊กหา
บ่ได้เฟซบ่ได้เฟซบ่ได้ไล่
เฮ็ดจังไหนหา
เขียนจดหมายหากัน
ป้าสมัยตะกี้เนาะเขาเจ้าเขียนจดหมายหากันโรแมนติกเฉย
ไอ้ มันบ่โรแมนติกจังเม็ด
เอาคือสิบ่โรแมนติก
เขียนนะเฮาเขียนจดหมายเขียนก็บ่ถือ
เอาจังไหนจังว่าเขาเขียนบ่ถือ
บ่ตั้งใจเรียนในบ่เขียนเฮาแต่อยากอายคือหยัง
เอาเขียนจังไหนจังว่าใจจะไง
ถึงผีที่รกมัน
ถึงพี่ที่รัก
มันบ่ใส่ไม่หันเลยเนาะ
ว้าย
น้องได้รับจมของพี่แล้วมัน
ไม่ยังจม
จอมอบ่ใช่จุดกลางไง รู้สึกดีใจมาก
เออ
ฉบับนี้น้องได้ฝากเสื้อลายมาพี่สองตัวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังเสียไร
เสื้อลายใช่ดิ
มันลืมใส่ไม่โทษ
น้องอยากให้พี่ลองสวมเสือดู
ลองสวมเสื้อดู
แล้วไม่เชื่อมาถึง ถึงยังไงก็เล่นเตะ
แล้วแต่
น้องอยากได้ฝากรูถ่ายไหมพี่สองรู
ไม่ยังไม่ยังรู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 ถ่าย
โอ้ยรูปถ่าย ยังมีอีกสองรู รูหนึ่งคือรูยืดอีกรูหนึ่งคือรูเยิ้ม
เดี๋ยว อันหนังอันรูยืดรูเยิบน่ะนะ
รูปยืนกับรูปยิ้ม
มันคือมาว่าจังสัน
ไม่ใช่มาถึงใช่ไหม ถึงอยากก็เล่นเต็ม
แล้วแต่
แล้วไม่ใช่มาถึง เดือนพฤศจิกาคมนี้
พฤศจิกายน
แล้วไม่ใช่มาถึง ทำไม กูจะมาทำไม
เจ้าเนี่ย
ฮะ
ได้หลาย
นั่นแหละ
อันนั้นก็เลยป่ามาแต่พุ่นเลย
ป่าไม่พ้นเขียนมาถืออะไรกันไหน
ใครมีลูกมีเมียจักเทียบบ่
ปอลอยยังเขียนปอลอยที่สุดไหนมีมีปอ
อันนี้ปอร้อยคือบ่
ปอลอฝากความคิดถึงพ่อกับแม่ด้วยถ้ามีเวลาจะกลับไปเหยียบพ่อเหยียบแม่ตามเคย
เออ เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่
สุดท้ายนี้รักผีที่สุดในโรง
รักพี่ที่สุดในโลก โอ้ยเศร้า เศร้าเนี่ย ขัดปึกกับนี่กับสมควรป่า
เป็นตาป่าบ่
อืมมีผู้สาวผู้เดียว
ครับ
เออ
แต่แต่ป่าแหละ
โอ้
ป่าแล้วใช่แล้วแต่ก็มีลูกมีเมียแล้ววะ
เออ เอาซุมือนี่มีลูกมีเมียเป็นตัวเป็นตนแล้ว
เอาลูกเอาลูกเอาเมียแล้ว
อ้าวซุมือนี่หากินนี่ยังเลี้ยงเขา หากินหาอยากหากินธรรมดาเนี่ยบอก
ก็หาอยาก ก็หาอยากหากินธรรมดาบ้านเฮาแหละครับ
โอ้หมานบอก
การล้างมือก็ได้ล้างมือก็บ่ได้ล้างมือก็อยู่ทุนครับ
เอา หาอยากหากินจะได้จะมีมืออยู่ทุน
เล่นไฮโลเหรอครับ
จังไดจังว่าจังสั่นเดี๋ยวนี้
ก็ทำมือได้ได้มันว่าเขาดีดีต่อเมียก็ได้
เออมาจังได
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มันก็ด่าเขาปล่อยเขาหมุนเอเล่
เออ
เงี้ยอื่นเขาเลยกินตำสั่วตำปลาเงี้ยจากของกินแต่ตำตับตำปอด
เออ
แต่ยังว่า
โอ
ไม่ได้หลาย้ ได้หลาย
การเล่นไฮโลการเล่นมันบ่ดี
อย่าง
มันเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอันมันอันตรายตัว
เศร้าโลดตำรวจจับใครบ่ได้หรอก
เอ้าจังไหนจังหวัดตำรวจสิจับบ่ได้
เพราะว่าเขามีวิธีหนีตำรวจ
เอาแบบไหน
หนีตำรวจเขาตอนนี้ให้เป็น
เอาผู้ใดหนีได้โดยตำรวจเพิ่นเพิ่นรู้บ่เหรอ
จ้างเด็กน้อยเฝ้าเลยเนาะเด็กน้อยมาจังบอกว่า
ฮะ เออ
มันเล่นมาเล่นไปเล่นไปเล่นมาลืมเบิ้งเด็กน้อยมัน
เป็นจังได เออ
ลืมเล่นให้หน่อยลืมข้าว
เออ
ตำรวจมาแตกพึบไปไปไปมันเลย ไปบ่ยอมไปก่อนเล่นลงทงหน้าแล้ว
เออ
ไปพ่อสาน้ำกำลังคอนๆทำทางงุ้มป่า
อืม
นางงุ้มป่าจะว่าคุณแหกับว่ามี
อืม
ทำทางงุ้มป่าจะว่าคุณเอเต พอพอเข้าตำรวจไกลมาตำรวจได้ถาม
อืม
มันบ่ล่ะพ่อใหญ่เสียสามร้อย มากขึ้นมาพ่อใหญ่เจ้าขึ้นมา
โอ้ฟัน
แม่แม่จันหนีว่าเป็น
แม่จันเป็นยังไง
แลนขอในบ้านไปพอเครื่องหูเครื่องไม้เขาเจ้านั่งขึ้นไปนั่งเลย
เออ
ตั้งสอนนาสอนหลังตำโป๊กโป๊กโป๊กพอพอข้าตำรวจไกลมาตำรวจได้ถาม
อืม
ตำยังไงตำเยี่ยวเต็งโห
แม่จะว่าชีวะจำหูจำสาร
เยี่ยกองสีแห่งนี้ว่าเป็น
แกกองสี
จับได้เสียมแลนเดินไปหอกกอไผ่ทำตาสับน้ำใหม่เล่า
เออ
สับน้ำใหม่จักจักจัก จักพอตาเต้าสับเอาเมิดจังวะ พอพ่อข้าตำรวจไกลมาตำรวจก็เลยถาม
อืม
ได้บ่ละเอ้ยบ่ได้บ่เสียอยู่ทุน จับหมดเศร้าแล้ว
โอ้ยถึงจับหมดทุกคน
ครับ
โอ้ยเศร้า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 เอาเรียกมื้อนี่
เศร้าแล้ว
คอยมาเนี่ยคอยมายักมาฟังพระเอกหมอลำพระเอกแมน
ครับเรื่องก็เศร้าแล้วครับเดี๋ยวนี้ผมเลิกจากอบายมุขหันมาเล่นอวัยวะแทนแล้วครับ
เฉพาะหน้าเจ้า
พระเอกแม่นป่ะครับ
เอออยากหาจากมาเห็นพระเอกเออ
โอ้ถามเพิ่งพระเอกแม่น มีพระเอกแม่นมากครับ
พระเอกตัวจริงมาบ่
มาเลยครับ
โอ้อยากเห็นพามาเบิ่งแหน่
อยากเห็นหรอ รอสักครู่ได้พบประกาศนะครับ
เออ
ครับพี่น้องครับในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนำพาพี่น้องมาพบกับนักร้องคนนั้น ซึ่งวันนั้นก็เคยมาร้องหน้าที่แห่งนี้ และเสียงเพลงในวันนี้ที่ท่านเคยรับฟังในวันนั้น
สาวมันจะว่า
เพราะวันนั้น
มันจะว่าไปใส่มาใส่
ร้อง และเพิ่งเพลงแม่นครับ
นั่นคือเราคือเราบัดนี้เบิ่งทาฟอดบัด
เพลงแม่นมาครับ พระเอกแม่นครับพระเอกแม่น
ฟอดงาม
ก่อนงานไม่ต้องห่วงเรียนศิลปะกัน ก็เห็นจระเข้ฟาด
แม่ครับสวัสดีครับ
โอ้พระเอกแม่นพระเแม่น
แม่นบ่
ว่ากระโดดกินเขากินน้ำก่อน
แม่นครับ
แม่นคือเตี้ยเถอะ
เพิ่นใจมาจำเครื่องเดียวเลยมาเครื่องเดียวครับผม
บ่ท่านได้ใส่รองเท้าสิหรอก
โอ้โอ้ลูกแม่นบ่ได้ใส่รองเท้า
รองเท้าคนหนาตึบสี่เมตร
ลืมครับลืมลืม
โอ้ในวิดีโอคอลเขาบอกเป็นจังซี่ลูกแม่น
มาได้แต่งหน้าครับผม
ฟังเสียงกันน่ะล่ำชูแม่ฟังกันน่ะ
ลำทูเป็นฟังลาซ้ำผู้ฟัง
กันล่ำล่ำคืนในแม่หูเลยว่าไผเป็นไผนั่นน่ะ
อีแฮกูไม่ได้ก่อนรับ
ลำเลยลำเลยลำเลยข้าเจ้านี่แม่ยกมา
ให้กูให้กูแอบแม่นวันนี้แม่
ลำเลย
ขอบคุณ
ลำเลยมึงลำมาถือขี้อยากไอคอน
กูก็เป็นแต่ผู้หญิงเนาะสูขอบคุณแฟนหลายล้น ที่ติดตามผลงานอยู่หน้าห้านบ่มืองาย
เลือดได้ร้อยหนึ่งคนน่ะ
บังมาเปิดบ่อนายทั้งหญิงชายอายน้องมาจ้องมองตั้งแต่เว้น ตลอดชุมนักเต้นตลกผ่านและการเพลง ดนตรีบรรเลงขับยาวสลับลำเลียง
รับบ่แม่
เอาขึ้นเป็นจังซั่น
เป็นลำเวียงสำเนียงอ่อน
แตกสาวหลาย
ทวงทำนองบาง
แตกสาวแตกสาวหลาย
แตกว่าได้ติ
ใหม่มาใหม่มา
ทวงทำนองบางตอนดัดแปลงร่องเป็นของใหม่
อุ้ยแม่นกับแม่นคนปันนักเลงไป
พี่น้องเอาใจใส่มาฟังลำแต่นี้มาเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปพ่อแม่
การพ่อจังหวัดเนาะ
อนุรักษ์สื่อไว้ทันยุคทันสมัย
มันแม่นผลมันแม่นผลมันนักเลงแล้วเอาแม่นธรรมดา
แต่บะไลของเดิมไม่แต่งเติมเสริมซ้อน
มันธรรมดาโพดเอาธรรมดากลาง
ว้าย
ๆยังไงจ๊ะ
เอาเดี๋ยว
ครับ
เขาเป็นไรก็กูเถอะ
กันเน็ตว่าคือก็จะเฮ็ดตัวลูกหลาน
ผมพยายามสิเลิกแล้วครับ
มันเป็นจึงจึงปวดแม่ว่ามันขัด
ผมไม่อยากล่ำนะกูอยากเป็นนางเอกนะ
เออลำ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 
กูอยาก
เสียไปใส่น้อยจะว่ามืดจะว่าคำ
กูอยาก
กับว่าเมียอีสัน
กูอยากเป็นพระเอกกูอยากเป็นนางเอก
ผู้ใดเห็นอีตุ๊บตับโอ๊ยกูบอกไปซื้อผงซื้อรถมาให้กูจะว่าเสียไปเตียดเมียมันทั้งใด
เมียข่อยมา
กูไม่เห็น
เห็นมันบ่
เฮ้ย
ไอ้สัตว์มาสุดเท
สุดแล้วพูดลูกเจ้าอยู่พุ่น
ฮะ
พูดลูกอยู่พุ่นมากลับมาแย่นั่น
ไปยังเท่า
คอยมานำหาลูกสาวคอย
อ้าวลูกสาวเจ้าอ้าวมาหาอย่างนั้นไปนำหาทางอื่นมันบ่มานี่ดอก
นี่มันมานี่จะฟาดเตะมันอ้าวแสกกูเฮีย
แต่ขาด
ผู้ใดเนี่ย
แม่ครับสวัสดีครับ
มาขับแตกเมียมันตี บอกแต่งหน้าว่าฉันกลัวแม่นางเอกอีสันแดน พกซื้อรถกูอยุใส
หมอมี่เขามาเป็นหมอลำ
โอ้ยหน่อยพ่อมึงอยู่ที่นี่สิสิแตกหยังบัดเนี่ย
เอา บอกอยู่นี่ว่าแม่นลูกแม่นบ่นี่
ว่าจะว่าเม็ดอยู่ใสบัว
เอา
โอ้
หนาคือ
ยหน่อย
มานี่
หุ่นห้างคือได้กันอยู่ว่าแม่นลูกแม่นบ่นี่
โอ้ย โอ้ย
เอาตลอดไปยอดดี
ว่ามันตุนบวกอีฮะ
มานี่โอ๊ย
บอกมึงเอ้ย
แม่ลอมนี่เลย
โอ้ย หัวแม่มาเป็นตะยัก
ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
หัวแม่พาสิงไหม
ไม่ยังล่ะว่าคันนี้
หนีกันดอกกู
โอ้